สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำอาหารแซ่บๆกันนะคะ วันนี้วันหยุดเนาะ ก็ วันนี้จะมาทำยำวุ้นเส้นนะคะ นี่ค่ะยำวุ้นเส้น อันนี้วุ้นเส้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปลาหมึกหอยแมงภู่กุ้งค่ะ3อย่างนะคะ3สหายเนาะ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศแล้วก็ซอสพริกซอสมะเขือเทศ เพื่อจะให้มันเป็นสีสันน่าทานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพริกตำนะคะ หัวหอม เราก็มีหมูสับด้วยนะคะนี่ค่ะหมูสับเราก็ลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มะนาว แล้วก็จะมีต้นหอมนิดหน่อยนะคะอันนี้หอมแดงนะคะหั่นเรียบร้อยค่ะ ก็เครื่องปรุงมีแค่นี้นะคะ ผักชีก็จะเป็น ผักชีแช่ช่องฟิตนะคะ อันนี้เราเติมน้ำตาลแล้วก็น้ำปลาเรียบร้อยนะคะมะนาวเรียบร้อยแล้วนะคะถ้วยนี้เนาะรอที่จะแค่มาปรุง ผสมรวมกันแค่นั้นนะคะพี่น้อง ก็เราจะใช้ถ้วยตัวนี้นะคะในการผสมนะคะ วุ้นเส้นเนาะ เราก็จะมาใส่ ปลาหมึกก่อนนะคะ ใส่ปลาหมึกไปก่อนเนาะ เพื่อให้เขาได้แบบ เข้าไปในเนื้อในน้ำของที่เราได้ทำเอาไว้เนาะ ตัวนี้นะคะพอตัวนี้นะคะ เราใส่ซอสพริกเพื่อให้มันเป็นสีสันนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไป เรายำสไตล์เรานะคะพี่น้องเราทำเองทานเองนะคะสูตรอาจจะไม่เหมือนใครนะคะนี่ค่ะ ก็เดี๋ยวเราใส่พริกไปหน่อยนึงนะคะเผื่อว่าสามีเนาะฝรั่งเขาจะได้ทานได้นิดหน่อยเนาะถ้าใส่เยอะเดี๋ยวเขาทานด้วยไม่ได้เนาะ ก็เดี๋ยวเราค่อยไปเติมทีหลังนะคะ ของเราเองเนาะ ต้นหอม เราไม่ทานผักชีฝรั่งนะเพราะเราแพ้เนาะอันนี้ก็เราทาน หอมแดงเยอะๆค่ะชอบนะคะ แล้วเราก็จะใส่ หมูสับลงไปนะคะ เป็นการยำสไตล์เรานะคะพี่น้องไม่ว่ากันนะคะใครจะยำแบบไหนเนาะ อันนี้ค่ะ เราก็จะยำสไตล์เราแล้วเราจะมาแต่พริกเราไม่ใส่เยอะเนาะแล้วเราจะมาเติมทีหลังเนาะพริก นี่ค่ะ ถ้าเราไม่ใส่วุ้นเส้นก็ยำจะออกมาแบบนี้นะคะ สีสันก็อาจจะไม่จี๊ดจ๊าดแต่ว่ามันเพราะว่าเราไม่ได้ใส่พริกเยอะเนาะ นี่ค่ะ เพราะว่าเราจะทำให้เดี๋ยวเราจะมาตักออกก่อนเนาะ เพื่อให้คุณสาเขาได้ ทานด้วยเนาะถ้าเขาทานถ้าเขาไม่ทานก็แล้วไป ชิมก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเติมมะนาวเนาะเพราะว่ามะนาวเมื่อกี้เราหั่นมะนาวแค่นิดหน่อย เป็นคนไม่ชอบทานยำเปรี้ยวนะคะ เอาพอดีพองามถ้าเปรี้ยวมากเราจะเข็ดฟันนะคะพี่น้องก็เรื่องยำนี่เราจะไม่เปรี้ยวนะคะ ไม่ชอบเปรี้ยวนะคะต้มยำกับพวกยำเนาะ นี่ค่ะ ก็จะยำสไตล์เราแบบนี้เนาะ ถ้าเราอยากให้สีสัน แดงกันนี้ก็ใส่ซอส พริกลงไปอีกนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะสาธิตเนาะสาธิตแบบนี้นะคะ นี่ใส่พริกลงให้เพื่อให้มันเป็นสีสันน่าทานเนาะ จะได้ไม่ซีดนะคะนี่แบบนี้นะคะ มันก็จะทำให้ยำเราสีสันน่าทานเนาะ นี่ค่ะ มันจะสีสันเราจะน่าทานแบบนี้เนาะ ก็ น้ำปลาก็น้อยไปนิดนึงนะคะแล้วก็รู้สึกว่าจะต้องการน้ำตาลอีกนิดนึงนะคะ น้ำตาล1ช้อนชานะคะ ชอบเปรี้ยวใส่เปรี้ยวชอบเผ็ดใส่เผ็ดแต่ว่าเรา จะตักออกมาก่อนเนาะเรายังไม่ได้ใส่วุ้นเส้นนะคะนี่ค่ะ ก็ ที่เราทำน้ำเยอะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่วุ้นเส้นเนาะ เดี๋ยวเราจะใส่วุ้นเส้นค่ะมันจะได้ไม่แห้งเนาะ นี่ค่ะเดี๋ยววุ้นเส้นเขาก็ ขนาดใส่พริกนิดเดียวยังเผ็ดเลย น้ำยำอร่อยแล้วค่ะเราไม่เอาเปรี้ยว ก็นี่ค่ะสีสันประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะใส่วุ้นเส้นไปหน่อยก่อนเนาะไม่ใส่เยอะนะคะ วุ้นเส้นเราก็มัวแต่ไป เข้าไลฟ์เพื่อนก็เลยต้มแล้วลืมลวกวุ้นเส้นลืมเขาเราจะเลยจะไม่ใส่เยอะนะคะนี่ค่ะ มัวแต่เข้าไลฟ์เพื่อนก็เลยลืมไอ้วุ้นเส้น อยู่ในหม้อมันก็เลยจะนิ่มไปนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ มาค่ะมาทานด้วยกันพริกเดี๋ยวเรายังไม่เติมนะคะนี่ เดี๋ยวเราตักออกมาก่อนเนาะ นี่ค่ะเราก็จะยำสไตล์เราแบบนี้นะคะพี่น้องนี่ วุ้นเส้นเราต้มลืม นี่ค่ะสีสันก็ ประมาณนี้นะคะ สามารถเติมวุ้นเส้นลงไปอีกหน่อยได้นะถ้าเราเติมวุ้นเส้นปุ๊บรสชาติมันจะเปลี่ยนเลยนะคะพี่น้อง พอวุ้นเส้นมันจะดูดน้ำยำของเราเนาะ เราก็ต้องอาจจะมาเติมอะไรเพิ่มไปอีกหน่อยเนาะนี่ค่ะ น้ำลายไหลแล้วพี่น้องเอ้ย นานๆจะทำน้ำยำแบบนี้สักทีเนาะ อร่อยแล้วค่ะถ้า ต้องการก็ เติมมะนาวอีกนิดนึงนะคะไม่เยอะเนาะเรากลัวมันจะเปรี้ยว นี่บีบลงไปเนาะ เรียบร้อย เราไม่ชอบเปรี้ยวชอบเค็มมากเนาะชอบพอดีพอดีนะคะจืดๆนิดๆนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยค่ะยำนะคะมาทานด้วยกันเนาะ ยำนะคะยำนะคะเดี๋ยวไปหาผักก่อนเนาะ ผักเราก็ได้ผักมานะคะพี่น้อง มาทานด้วยกันนะคะยำเนาะ เดี๋ยวเราจะใส่ยำใส่จานก่อนเนาะ มาทานยำด้วยกันนะคะยำเราเสร็จแล้วค่ะ อันนี้ก็เผ็ดพอสมควรนะคะ อันนี้ก็เผ็ดนิดหน่อยค่ะสำหรับฝรั่งนะคะอันนี้ไม่รู้เขาจะทานไหมแต่เราทำให้เนาะ อันนี้เราทำทานเองถ้าไม่เผ็ดเราเติมได้นะคะนี่ค่ะ ไม่ต้องกลัวเนาะ อันนี้เราทานเองนะคะพี่น้อง วันนี้ก็เป็นการเลี้ยงปีใหม่ตัวเองนะคะยำวุ้นเส้น สามสหายนะคะแซ่บๆค่ะมาทานด้วยกันนะคะ หอยแมงภู่ตัวใหญ่นะคะแต่กุ้งตัวเล็กเนาะ กุ้งตัวใหญ่ก็มีแต่เราไม่ใส่นะคะเราไม่ได้เอาออกมาเนาะ เพราะเราซื้อมาเป็นถุงสามสหายแบบนี้เนาะแต่หอยแมงภู่ตัวใหญ่มาก มาทานด้วยกันนะคะสีสันน่าทานไหมคะมาเด้อมาเด้อ มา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  แซ่บๆคนเดียวค่ะวันนี้ เลี้ยงตัวเองค่ะเมื่อวานก่อนเพื่อนเลี้ยงที่ร้านไทยนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟค่ะสวัสดีค่ะ